โอเค ก่อนอื่นนะผมขอ ตอบคำถามนิดนึงสำหรับ น้องๆที่ถามกันเข้ามาคือ เรื่อง annotation นะเรื่อง annotation scale นะครับไหนๆนะฮะน้องๆอาจจะงงตรงนี้ตั้งแต่รูปด้านนะไปดูกันนิดนึงนะครับตั้งแต่การเขียนรูปด้านเนี่ยเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ด้านที่ 1 ไปจนถึงด้านที่4เนี่ยนะครับอันเนี้ยจะลองให้เขียน annotation scale ฝึกให้เขียน annotation scale เดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกนี้นะครับผมกะจะ ให้เป็นเบรกสุดท้ายนะฮะสำหรับรูปด้าน ที่1นะครับผมอ่ะก่อนอื่นน้องๆไปเปิด แบบฝึกหัดตอนนี้นะครับคือตอนนี้ใครที่มีชุดวิดีโอการเรียนการสอนอยู่เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับจะมี shop drawing ของตัวเนี้ยนี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ คือเราต้องใช้ shop drawing ตัวนี้เอาเข้ามาใช้งานโอเคผมเปิดขึ้นมานะฮะก็ คุมตัวงานนะครับผม คุมตัวงาน นะครับผม Ctrl C นะครับไปที่รูปด้าน นะครับสักครู่ ไฟล์มันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะมาที่ตรงนี้นะครับCtrl V นะครับวางไว้ก่อน Ctrl V วางไว้ สักประมาณนี้แล้วกันนะครับวางไว้คืออันนี้มันเข้าสเกลแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสักครู่นะครับ วางเสร็จปุ๊บโปรแกรมมันก็จะเอารายละเอียดของ Shop Drawing เนี่ยไอตัวมันจะมีในส่วนของ ประตูนะครับ ระแนงกันแดดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น่าจะมี ตัวราวกันตกนะเนี่ยฮะชุดนี้โอเคผมวางไว้อ่ะ ขยับเข้ามาอีกสักนิดนึงเลยกันมันไกลเกินไปนะ ไกลไปนิดนึง โอเคสักประมาณนี้ สัมผัสได้ถึง ความหนักอึ้งเลยอ่ะมาดูกันก่อนนะครับผมอธิบายให้ฟังนิดนึงในส่วนของ จุดนี้นะครับเนี่ยฮะดูแผงกันแดด2อันนี้ต้องเอาแผงกันแดด2มาใส่ที่ตำแหน่งนี้นะครับแต่ทีนี้จุดที่เอามาใส่ถ้าเรามาวางลงเดี๋ยวน้องๆจะเห็นนะไปดูก่อนนะครับแผงกันแดด2แผงกันแดด2นะครับอันนี้จะเป็นแผงกันแดด2เนี่ยนะครับ ตัวแผงกันแดด2ถ้าเอามาใส่นะครับจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ดูก่อนนิดนึงว่าแผงกันแดด2จากตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้ระบุว่าเป็นแผงกันแดด2นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกน้องๆนะอยากให้น้องๆดูนะครับ จุดที่จะต้องใส่จริงๆอันนี้คือแผงกันแดด5นะครับให้อ้างอิงแบบแปลนที่ผมใส่เข้ามาเพราะว่าแผงกันแดด5เนี่ยอันนี้ผมเช็คแล้วว่ามันเป็น number 5ไม่ใช่ number 2นะครับตรงตำแหน่งนี้ เช็คจากอะไรเช็คจากตำแหน่งของเสาที่มีอยู่ตรงนี้นะครับกับตรงนี้นี่นะครับมันเป็น 1.85 ทีนี้เราไปดูนะครับแผงกันแดด5กับแผงกันแดด2มันมีรายละเอียดต่างกันพอสมควรนะดูนะครับแผงกันแดด2เนี่ยมี 1.9 เห็นไหมฮะ 1.9 นี่นะครับถ้าเป็นแผงกันแดด5เนี่ยนะครับ แผงกันแดด5ก็จะเป็นตัวนี้นี่นะฮะ นี่นะครับผมก็คือ 1.85 นั่นเองก็คือตรงนี้นะครับผมอ่ะ ไปดูซิว่าจริงๆแล้วมันใส่เป็นอะไรก็น้องๆดูระยะจากตรงนี้นะครับตัวแผงกันแดดเนี่ยมันจะว่ากันที่ ขอบของเสา ตรงนี้เสาตัวที่เสาจุด2นี่นะฮะนี่ฮะ 1.80 อ่ะ 1.80 นะครับไปดูกัน 1.80 นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เป็นแผงกันแดด2เขาบอกนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงตรงนี้นะครับเป็นแผง กันแดด5นะครับผมอ่ะไปดูนะ 1.80 นะครับผม ตัวนี้5 1.8 1.85นี่นะครับ มีอะไรอีกที่เป็น1 จุดไม่มีครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่นะครับ 1.85 นี่ฮะ อันเนี้ยถ้าดูใน ระยะนะครับขนาดที่เช็คก็คือตรงตำแหน่งนี้นะ นี่ครับมันมีให้อยู่แล้วนี่ฮะเห็นไหม 1.85 นี่นะครับ ทีนี้น้องๆมาดูตรง คืออยากจะให้เห็นแนว ในแบบของเขาเนี่ยนะครับอันนี้คือแบบประมาณนี้นะ นี่นะครับ เวลาใส่เข้าไปก็จะเป็นตำแหน่งเนี้ย เห็นไหม 1.85 เนี่ยเหมือนกัน นะครับจริงๆก็เหมือนกันนี่นะฮะประมาณนี้ โอเค นะครับดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นแผงกันแดด5แน่นอนนะครับ ผมจะมาวางเลยอันนี้มันจะเหลื่อมตรงในส่วนของเสาเนี่ยอันนี้จากจุดนี้มาถึงจุดมาถึงจุดนี้ดูในแปลนนิดนึงแปลนผมมีมาอยู่นะครับนี่ฮะ นี่นะครับแปลนก็คือตรง step นี้ ถ้าวัดจากตรงนี้นะครับวัดจากขอบตรงนี้นี่นะครับ ขอบนี้เลยนะมาถึงตรงนี้เลยนะครับจะได้เท่ากับ 1.85 นี่นะครับ โอเคอันนี้คือเอาเหลี่ยมเสานะเอาเหลี่ยมเสาโชว์ตรงนี้ นะครับเอาเหลี่ยมเสาโชว์ของตรงนี้นี่นะครับอ่ะ ไปดูกัน ผมก็จะเอามาใส่เลยนะครับฟืบ ก็ใช้ตัวนี้นะฮะนี่ เลื่อนมองมาแบบนี้ คลิกไปคุมเลยนะครับแฟบ Copy ครับลากออกมา คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เลือกคุมปังก็ให้ แล้วก็ ผมกดกรุ๊ปนะ จริงๆ ถ้ากดกรุ๊ป หลายส่วนมันยังไม่ได้ทำกรุ๊ปอ่ะ อันนี้ผมทำกรุ๊ปไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค ผมเอาไปวางเลยนะครับ เอาไปวาง มันยังใช้ไม่ได้หรอก แต่จะวางเทียบให้น้องๆเห็นก่อนนะครับผมเอาจากตรงนี้มา แล้วก็เอามาวาง ผมจะใส่เข้าไปตรงตำแหน่งนี้ฮะ เนี่ย ตำแหน่งนี้ที่จะวางก็คือ อันนี้มันจะอยู่ตรง ถ้าดูนะ ตรงนี้นะครับ มันจะชิด มันจะวาง มันจะถูกวางตรง step พื้นของตัวพื้นบ้าน นี่นะครับ step พื้นของตัวพื้นบ้านของตัวนี้ จริงๆแล้วถ้า step พื้นของตัวพื้นบ้าน คือตัวเสาโชว์ ไอ้ตัวเสาโชว์ที่น้องๆเห็นเนี่ยนะฮะ ตัวเสาโชว์ที่เห็น ไม่ใช่เสาโชว์สิ เสาบ้านที่เห็นเนี่ย มันจะยื่นออกมา มันจะยื่นออกมา เมื่อวางนะครับ โดยส่วนใหญ่เดี๋ยวผมวางตรงนี้ไว้ก่อน ผมวางตรงนี้ไว้ก่อน นะครับ กด F8 ก่อน นะครับ กด F8 แป๊บหนึ่งปุ๊บ คืออยากจะให้เห็นชัดๆก่อน ถ้าน้องๆดูตรงแผงกันแดด อันนี้คือชุดแผงกันแดดนะครับ แผงกันแดด ตัวนี้ตรงจุดเนี้ยนะครับ อันนี้คือราวกันตก ราวกันตกมันจะอยู่ตรงระดับของตัวนี้ นะครับ ราวกันตกจะอยู่ในส่วนของระดับของตัวนี้ ดังนั้นถ้าวางตัวนี้ไว้นะ ถ้าวางตรงไอ้ตัวนี้ไว้ในระดับเดียวกับราวกันตก มันจะต้องมีขอบ นะครับ มันจะต้องมีเหมือนกับขอบของตัวนี้นะครับ ขึ้นมาอีก10 เซนเนี่ยนะฮะ จะเป็นแบบนี้ ดูแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าสมมติว่าผมเอาตัวงานมาวาง นะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่า ราวระเบียงเนี่ย มันจะวางอยู่ตรงแนวของตัวนี้ ผมอยากจะ ตัดตัวนี้ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวนะครับ แนวของจุดที่จะวางก็คือเนี่ย มันจะวางลงตรง step ของตัวนี้ เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงช่วงนี้ อ่ะ ผมเอาตัวนี้ออกก่อนเลย นะครับ ขีดนี้ออกไป เอามาให้เห็นก่อนนะ นี่นะครับ ใส่เข้ามา นี่ฮะ จุดจริงๆ มันจะวางลงตรงตำแหน่งนี้ ตรงขอบเสานี้นะครับ จะวางลงตรงตำแหน่งนี้ นี่ มันจะวางลงตรงตำแหน่งนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วมันก็จะมีเหลื่อมอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งคือดูตามแนวนี้ ดูตามแบบเขาเนี่ยครับ มันจะมีเหลื่อมตรงนี้หน่อยหนึ่งจากนั้นก็จะมีการสร้าง รายละเอียดขึ้นมาปิด คือมันจะมี ความสูงของตัวเนี้ยจากจุดเนี้ยนะประมาณ20ประมาณนี้ครับ จากตรงนี้ไป ก็คือจากวงกบตรงนี้ขึ้นมา สูงมาในแนวนี้เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะจุด22เนี่ยประมาณนี้ ตัวเนี้ยถูก ดันขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันก็เหมือนกับลอยมันจะลอยขึ้นมาจากพื้น อาจจะลอยขึ้นมาจากพื้นก็ได้ หรือมีรายละเอียดอื่นๆเข้ามารองรับมันก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เองแบบเนี้ย มันจะต้องมี อีก10 เซนมารับเขาอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ผมวางให้เห็นก่อนนะเป็นแนวนี้ก่อนนะครับผมคลิกเข้าไปที่ตัวงานนะครับผมจะเอาขึ้นไปที่ นี่นะครับ กด F8 ก่อน จุดหนึ่งก่อนจุดหนึ่งนี่นะครับก็คือสังเกตว่ามันจะลอยอยู่ตรงนี้ก่อน นี่นะฮะมันจะลอยอยู่ตรงนี้ก่อนโอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนปุ๊บดึงกลับมา ไม่สิอันนี้เป็นเสาโชว์อันนี้เป็นเสาโชว์ของตัวนี้ นะครับตัวเสาตัวนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เสาหลักมันจะมองไม่เห็น นี่นะครับ ไม่ใช่สิโอเค นี่นะฮะเสาหลักมันอยู่แบบนี้ โอเคนะอ่ะทีนี้มาเคลียร์กันต่อ ตรงตำแหน่งนี้ผมใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปแล้วทีนี้น้องๆจะเห็นช่วงนี้ตรงช่วงนี้ครับนี่ฮะเส้นนี้ที่ผมจะตัดออก นะครับผมจะตัดออกอ่ะผมดูผมจะตัดแบบนี้เลยนะครับผมจะไปที่คำสั่งผมจะไปสร้างคำสั่งลายแล้วผมก็จะตัดเลยไปที่นี่นะฮะสร้างคำสั่งลายก็มาจากตำแหน่งนี้นะ นี่นะครับมาถึงตรงนี้ นะครับแล้วก็ลากมาถึงแนวนี้ครับ นี่นะครับ ปังแล้วกด Escape ออกไปผมก็จะเลือกที่เส้นนี้นะครับ1เส้นนะครับจากนั้นก็ไปที่คำสั่งกรุ๊ป ผมจะ move แบบกำหนดค่าผมจะลากมาแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะผมจะเอามาจากนี้ก็จะใส่ค่านะครับ5แล้วกัน5เนี่ยก็จะมาที่ step นี้ นี่ครับคือเส้นที่ผมจะใช้อ้างอิงผมเปิดปิดโหมดแสดงผลของกรุ๊ปก่อน นะครับผมก็ไปที่ trim คลิกตรง step นี้1คลิกขวาแล้วก็ตัดเลยครับ เห็นไหมฮะจะเป็นรูปแบบแบบนี้ออกมานี่นะครับจะได้เป็นแนวนี้ออกมาเลย ผมก็ต่อเส้นนี้เข้าไป นี่นะครับ โอเคนะครับจากนั้นผมก็เปิดกรุ๊ปใหม่ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้พอเราเอากลับยัดเข้ามามันก็จะไม่เหลื่อมตรงขอบของตรงนี้ใช่ไหม นี่นะครับ โอเคจุดหนึ่ง เอ้าไม่ใช่สิจุดหนึ่งได้ไงวะ เดี๋ยวผม กรุ๊ปทับอีกรอบหนึ่งก่อนนี่นะครับ move นะครับ5นะครับ นะฮะโอเคไหมเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะได้ step ตัวนี้ออกมา ถัดมานะครับตรงเดี๋ยวผมเก็บตรงเสาตรงนี้นิดนึง มันจะมี ระดับของเสาอยู่ ขอตัดเลยดีกว่า trim คลิกขวานะครับตัดเลย โอเคนี่นะครับ จากนั้น เมื่อใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จะเป็นราวกันตก ราวกันตกของตัวนี้ที่ระบุในนี้นะครับ เป็นราวแผงราวกันตกเนี่ย3จริงๆไม่ใช่3นะ มาดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็น4นะฮะ ตัวที่4อ่ะเอา4มาใส่เลยนะครับ ใครที่ตามมาอยู่ก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าผมให้ดูใน shop แล้วว่ามันไม่ใช่3เป็น4นะครับ ซูมขึ้นมานะอันนี้3อันนี้จะเป็น4นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ คุมไปหมดเลย แป่งเข้าไปให้ copy ออกมาก่อน นี่นะครับ คุมอีกรอบนึง นะครับ เอาไปใส่เลยตรงตำแหน่งนี้ copy ดีกว่า จุดข้างล่างนะครับ นี่นะฮะตามแนวนี้ นี่ นี่ นะครับ ก็จะมี ตัวนี้ หมดหรือยัง อ้าว ยังไม่หมดเหรอ โอเค เรียบร้อยนะครับ เจอแบบนี้ฮะ นี่ โอเคไหม นะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ก่อน ราวกันตกต้องใส่ไปก่อนนะครับ ส่วนประตูเดี๋ยวเราจะมาตัดทีหลังนะ ประตูเราจะมาตัดทีหลังนะ ประตูมันจะวางอยู่ตรง step ด้านบนนะครับ โอเค ผมใส่ตัวนี้เข้าไปนะ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของประตู ประตู2ครับ อันนี้ระบุว่าเป็นประตู2 ประตู2 เราดูตามแบบก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ระบุว่าเป็นประตู2บานเฟียม มันเป็นประตูแบบสไลด์3สไลด์2 fix 1เนี่ย เป็นทรงนี้ไปดูกันนะครับ ประตู2 จะมี drawing shop drawing ให้อยู่ นี่นะครับ ประตู2ก็คือตัวนี้ นี่นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ คุม copy ออกไป วางแป่งก็ให้นะครับ ผมคุมทั้งหมดนะ ผมให้เป็นกรุ๊ปไปก่อนนะครับ ประตู2ที่จะวางไปดูกันนะครับ ผมคลิกที่ตรงนี้ ผม copy ไปก่อน จะได้แก้ไขได้ง่าย มาดูนะครับ ตำแหน่งที่จะวางนะครับ มันก็จะวางตรงเสา คือแนวของเสาเนี่ย อันนี้คือเสานะครับ เสาจริงก็จะเป็นตรงนี้ฮะ ตำแหน่งนี้ฮะ นี่ฮะ มันจะวางอยู่ตรงประมาณนี้ กด S ออกไป นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็จะอยู่ตรงแนวเสา นี่ประมาณนี้ มันก็อาจจะมีนิดหน่อยนะฮะของตัวตำแหน่งนะครับ นี่นะฮะ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ส่วนที่ ไม่เอาคือตรงไหน มันก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของ ตัวราวระเบียงที่จะต้องมองไม่เห็น คือมุมมองมันต้องมองไม่เห็น ผมจะเปลี่ยนสีนะ จะได้ไม่งง เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตีสี่เหลี่ยม ตีกรอบไว้ให้น้องๆเห็นก่อน ตรงจุดนี้ ตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปคือจุดที่จะมองเห็นนี่นะครับ จุดที่จะมองเห็นนะ ก็จะเอามาถึงแค่แนวของตัว จุดนี้นี่นะครับ คือจุดที่จะมองเห็น เดี๋ยวนะเขาดูก่อน นี่นะครับคือจุดนี้ โอเคจากนั้นผมก็ไปที่ตัวงานแล้วก็คลิกที่เส้นสีเขียวตัวนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นไปข้างบน นี่นะครับป้อนค่านะครับเอาขึ้นมาสักประมาณ6ก็ได้อ่ะ6นะจำช่วยกัน6นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นที่เหลือตัดออกไปหมดยกเว้นที่อยู่ภายในตัวสีเขียวจะเก็บไว้ให้เห็นนะครับก็ไปที่ปิดโหมดแสดงผลของกรุ๊ปก่อน ผมก็มาที่เส้นนี้เลยนี่นะครับนี่ ก็จะมีขอบเขตตัวนี้อยู่อ่ะตัดเลยนะครับไปที่ trim คลิกที่เส้นนี้นะครับผมคลิกขวาตัดเลยนะครับแฟบลงมานะฮะ โอเคเส้น ที่เหลือโอเคตัดต่อ นะครับน่าจะประมาณนี้สักครู่อันนี้โปรแกรมก็จะไล่ตัดคลิกออกไปตัวนี้ก็ลบออกไปเลยนะครับไม่เกี่ยว delete ไป นี่เลย delete เลยนี่นะครับ ผมก็คลิกไปที่ตรงนี้ delete เลยครับแป่งเรียบร้อยเอาต้องเอาเส้นสีเขียวออกก่อน นะครับต้องเอาเส้นสีเขียวออกก่อนไม่งั้นมันจะมีปัญหาคุมอันนี้เราดูใหม่นะครับลองเปิดโหมดกรุ๊ป นะครับก็จะเป็นชุดนี้ก่อนแบบนี้เดี๋ยวค่อยตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องมันจะมีบางตัวที่ต้องตัดออกไป ไปที่ตัวงานนะครับแล้วก็ move ลงมา6นะฮะ6 6 enter ไปโอเคมันก็จะลงมาเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะลงมาที่ step นี้พอดีเลยก็จะเห็นเป็นแนวประตูเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นแนวประตูนะครับมันก็จะสไลด์ นะครับซึ่งแนวเสาไอเสา15 เซนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับอ่ะผมจะตัดจุดนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อนผมขอปิดโหมดกรุ๊ปก่อนนะนี่นะครับ เอาออกจากแนวเสานี่เลย delete ออกไปนะครับตัวนี้ก็ trim ไปเลยนี่นะครับ โอเค อันนี้ก็ เอาออกนะอันนี้ผมก็เอาออกก่อนตัวเส้นนี้ผมไม่เอานี่นะครับลบออกไป ตัวนี้ก็ตัวนี้เอาเฉพาะชุดนี้ ตัวนี้ trim ดีกว่า trim ออกไปเลยดีกว่า trim นะครับ trim แป่งนะครับโอเคอันนี้ไม่เอา นี่ไม่เอา นะครับ ไม่เอาเดี๋ยวนะ น่าจะโอเคถูกแล้วล่ะ ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วย นี่นะครับผมประมาณนี้ ลบ ทิ้งไป อ๋อมีอีกหนึ่งจุดอ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง นี่นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะเรียบร้อยเห็นไหมครับก็จะได้เสร็จตรงนี้ขึ้นมาเปิดโหมดตรงนี้ก่อนนี่นะครับ อ่ะเอาตัวนี้มาวางก่อน อย่าพึ่งสิ ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะฮะตัวที่จะเอาเข้ามาใส่ ทำไมตัวนี้มันไม่ได้ติดเดี๋ยวนะตัวนี้กัน ฟึบ นี่ชุดนี้นะครับชุดนี้ก่อน รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ อ๋อมันมีบางตัวที่ไม่นี่ผมคุมตัวนี้ไปก่อนนี่นะครับ ไม่ได้ติดทั้งหมด นี่นะฮะมันไม่ได้ติดทั้งหมด ก็เดี๋ยวผมเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับชุดนี้ก่อน เอาไปกรุ๊ปไว้อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวนี้ ผมย้ายนะครับ ผม mirror นะ ผมจะ mirror มันพลิกกลับเลย ไปที่ mirror นะครับ นี่นะฮะ แต่ที่จุดนี้ เลื่อนเมาส์เข้ามาคลิกซ้ายกดปุ่ม no ชิ้นงานก็จะถูก mirror กลับไปในทิศทางนี้เลย นี่นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมฮะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะ พยายามจะให้เวลามันกระชับนิดนึงนะครับผม เอานะ เดี๋ยว ตอนถัดไปน่าจะต้องจบนะครับ ตอนถัดไปน่าจะต้องจบ มันจะมีรายละเอียดการเก็บตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนถัดไปมาดูกันอีกทีนึงนะครับผม ใครที่สนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0985098861 หรือใครสนใจจะสั่งซื้อเป็นชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็เข้าไปดูใน Lazada ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกัน เบรกหน้ารับรองว่าเป็นเบรกสุดท้ายจริงๆนะครับผม สวัสดีครับ